ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว pickit2 นะครับ มีสายให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็ต่อสายตรงนี้ แล้วนี่เราก็ต่อคอมพิวเตอร์นะครับ สายนี้มีให้พร้อม ถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าแถมซ็อกเก็ตให้ด้วย 1 ตัวนะครับ ซ็อกเก็ตที่ว่านี่คือซ็อกเก็ตที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นซ็อกเก็ตของตัว PIC นะครับ แบบนี้นะครับ มีซ็อกเก็ตให้ด้วยนะ มีขาให้นะครับ ถูกมากเลยนะครับ พร้อมซ็อกเก็ตเลย แล้วก็เอาขาเนี้ยไปต่อนะครับ ให้ตรงนะ ก็จะมีบอกว่าขาอะไรเป็นอะไรอะไรนะครับ คราวนี้มาดูครับ พอเรา เสียบไฟนะครับ เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ผ่าน USB นะครับ ก็ต้องลง driver ให้พร้อมนะครับ พอลง driver พร้อมเรียบร้อยแล้ว เราก็ลงโปรแกรมที่ชื่อว่า pickit นะครับ คือตัวนี้ pickit2 นี่ double click ขึ้นมานะครับ พอ double click ครับ สังเกตครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดต่อได้นะครับ ไฟตรงเนี้ยนะครับ จะกระพริบนะสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาที่นี่ครับ จะขึ้นมาที่นี่ นี่คือกรณีที่เรายังไม่ได้ต่อ ชิปนะครับ คราวนี้วิธีการต่อชิปก็คือใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นบอร์ดอีกรุ่นหนึ่งของผมนะครับ ที่ผมขายอยู่ นะครับ คุ้มมากเลยตัวนี้แถมชิปนะครับ แถมบอร์ดเรียบร้อยเลยสายด้วยนะครับ มีสายต่อเข้าคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ เอา pickit เนี่ยนะครับ เสียบกับ ตัวซ็อกเก็ตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมแถมซ็อกเก็ตไป แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เป็นรุ่นคนละรุ่นกับตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปชึบ นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มตรงนี้ครับ ไฟติด ระบบพร้อมนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเราต้องซีเรียสปิดไปก่อนเลยก็ได้ครับ อันนี้นะครับ ปิดไปก่อน เราเสียบไปแล้วให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว ลง driver pickit เรียบร้อย ลงโปรแกรม pickit เรียบร้อย ลงเรียบร้อยแล้วเราก็เสียบนะครับ แล้วกดปุ่มตรงนี้เพื่อจ่ายไฟให้กับบอร์ด ขาอย่าลืมนะครับ 40 pin นะขาอยู่ข้างบนนะครับ ขาอยู่ข้างบน คราวนี้มาดูครับ วิธีการโปรแกรมก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ pickit คราวนี้เดี๋ยวมันจะค้นหาเบอร์ให้เองอัตโนมัติเลย นะครับ ค้นหาเบอร์อะไรครับ คือเบอร์อะไรครับ เมื่อกี้ตอนแรกเปิดมายังไม่มีใช่ไหมครับ ตอนนี้มีแล้วคืออะไรครับ เบอร์ 16f877A นะครับ ตัวนี้ผมแถมให้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา 200 บาทแถมไปเลยฟรีๆครับผม นะ อย่าลืมนะครับ จ่ายไฟให้กับบอร์ดด้วยนะครับ คราวนี้เราก็ทำการ erase ก่อนนะชิปเนี่ย erase ซะก่อนนะครับ โอเค erase เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ import hex file นะครับ import เอามาสักตัวหนึ่งตรงนี้ผมใช้เป็นโปรแกรม อันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมเคยเขียนขึ้นมา compile เสร็จแล้วได้เป็น hex file มา คือโปรแกรมวัดชีพจรนะครับ เป็นตัว sensor วัดชีพจรนั่นเองงาน วัดชีพจรไปดูใน บทความได้นะครับ เมนูบทความจะเห็นนะวิดีโอตัวนี้อยู่ กด Open ครับ hex file กด Open เรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็กด write ครับ คุณต้องการ write e square พร้อมได้ไหม ถ้าไม่ต้องการก็ลบนะครับ ตรงนี้เอาออก แล้วกด write ได้เลยนะครับ โป๊ก ตัวนี้ก็จะติดนะครับไฟเขียวๆนี้จะติดนะมันจะกระติดแวบหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วครับโปรแกรมเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับจะขึ้นคำว่าโปรแกรม successful นะครับ แค่นี้เองครับใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ชุดนี้แถมซ็อกเก็ตแบบไหน ซ็อกเก็ตตัวนี้ครับซ็อกเก็ตนี่นะครับมีซ็อกเก็ตบัตรกีนะครับให้เรียบร้อยไม่แถมชิปนะครับแต่ถ้าคุณซื้อชุดนี้ไปเพิ่ม นะครับตัวนี้จะแถมชิปด้วยมีแถมสายด้วยนะครับมีสายหรูมากเลยนะครับ สาย USB นะครับตัวนี้หรูมากเลยนะครับเพราะว่าไปต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ผ่าน USB ได้เลยครับตรงนี้ครับ นะปกติ PIC เนี่ยมันจะต่อ USB โดยตรงไม่ได้ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากสายเนี่ยที่แถมให้เนี่ยมันแปลงให้เรียบร้อยเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยทันทีนะครับคุ้มมากชุดนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ผมหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับ นะผมโปรโมชั่นให้2ชิ้นแรกนะเรียบร้อยแล้วครับขายหมดแล้วคราวนี้ก็อัพราคาขึ้นแล้วครับเป็นราคาปกติแล้วนะครับ ก็มีขาต่างๆอยู่นะครับขาต่างๆอยู่ตรงนี้เอาไปต่อ output ได้เลยนะครับคุณก็แค่กดปุ่มนี้ขึ้นพร้อมใช้งานแล้วครับแล้วกดปุ่ม reset ใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับสวัสดีครับ